สวัสดีครับ มาพบกับอู่ JC Modify Service นะครับ วันนี้ผมช่างจง ก็จะมานำเสนออีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับเกียร์ รถรุ่น EcoSport นะครับ อยู่ด้านหลังของผมนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ก็จะพาชมอาการที่เกิดปัญหานะครับ นี่อาการนี้เราได้ทำการยกเกียร์ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาคุยเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น ในรถรุ่น EcoSport เกียร์ Power Shift ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ บรรยากาศดีครับวันนี้มีฝนตก เสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยผู้ชมลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่ชมกัน ครับ นะลองมาดูนะครับ เราผ่าแยกเกียร์แล้วนะ
อืมมันห่วย
ลองมาดูรุ่น EcoSport นะ รุ่น EcoSport ก็คือคันนี้อาการเกียร์มันเวลาวิ่งเนาะมันมีเสียงดังหอน
เว้ยเพื่อนไม่จะลองเหรอ
ตอนนี้เราแยกชิ้นส่วนออกมาดูแล้ว ว่าที่มันดังหอนมันเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวเราถอดออกมาดูดิถอดออกมาดู เดี๋ยว มาดู เราแยก ออกมาแล้วนี่ชุดเฟือง ก้ามปู เป็นชุดๆก่อนวางไว้ก่อน เละเทะนิดหน่อย ตัวนี้ ดูว่ามันติดอะไรเนาะ มันทำไม ไม่ออก แน่น วางไว้ก่อน ชุดเฟือง นี่ลูกปืนแตกเจอแล้วครับ เอาลองมาดูใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็นชุด เฟือง เพลา เกียร์อะไรเกียร์3นี่นะ มาดูลูกปืน นี่ได้ยินไหมนี่ เวลาเราหมุนลูกปืนนะฟังเสียง นี่นะครับรุ่น EcoSport สำหรับเกียร์ Power Shift ตัวนี้แน่นอนชัดเจน บีบตัวนี้ไว้เราลองหมุนดู นี่ มาเทียบตัวดีเนาะ มาเทียบตัวดี ตัวดี ตัวที่ยังไม่แตกลองเทียบกันดู ตัวนี้นะเอาสีดำออกก่อน สีดำออกลองมาดูนะผมหมุนนะ นี่เป็นไง ไม่มีเสียงดัง ไม่มีเสียงดัง เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เสียหาย นี่แหละที่มันติดขัดอยู่เอามาหมุนดู นี่ได้ยินไหม ชัดเจน นี่ ชัวร์ครับตัวนี้ ลูกปืนแตกลูกปืนมีอยู่3ตัว 1 2 3แล้วก็4ตัวนี้4ตัว ตัวนี้ นี่แหละ สำหรับเกียร์ที่มีปัญหา เดี๋ยวลองมาไล่เรียงดูเนาะ ว่าเป็นอะไรบ้าง โอเคครับ ประมาณนี้ อ้าวลองมาดูนะครับอาการที่เสีย หลังจากที่ถอดเกียร์แล้วแยกชิ้นส่วนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาดู ลูกปืนตัวนี้นะครับเสีย นี่นะครับมีเสียงดัง เนี่ยเวลาหมุนแล้วมันมีเสียงดังครับเนี่ยลูกปืน ครับเป็นลูกปืนเกียร์เราก็จะผ่าเกียร์ออกมานะครับ ลักษณะนี้ก็จะมีชุด ลูกปืน ที่เสียแล้วก็ก้ามปู ตัวนี้นะครับนี่ที่เกิดปัญหารวมไปถึงชุดคลัตช์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะทำการเช็คราคาแจ้งไปอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตรวจเช็คเจอลูกปืนเกียร์มีปัญหาชุดก้ามปู AB ลูกปืนกดคลัตช์มีปัญหานะครับในรุ่น EcoSport ก็ ลูกค้าท่านไหนที่ชม ดูอยู่นะครับ จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจากอู่ JC Modify Service นะครับมีปัญหา รถฟอร์ด ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาดูกันต่อนะครับหลังจากที่เรา โอเวอร์ฮอนชุดเกียร์ เปลี่ยนลูกปืนก้ามปูชุดคลัตช์ ทั้งหมด หลังจากที่มีอาการปัญหาเสียงดังกระตุกกระชากเกียร์ไม่ทำงาน วันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังนำรถมาทดสอบวิ่งนะครับ นี่อยู่บนท้องถนน EcoSport เนี่ย ขับดูได้เลยนะครับวิ่งดู วิ่งดีมากครับเกียร์นิ่ง ครับรอบ 2,000 รอบ เหยียบความเร็ว 60 ครับฝนตกด้วยเนาะวันนี้อากาศดีอีกแล้ว หลังจากที่เราทำระบบเกียร์เสร็จ นี่ครับ เราก็ได้นำรถมาทดลอง นี่นะครับหลังจากที่เรานำรถมาลองตอนนี้ก็ เราก็ได้มาถึงอู่เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ลองมาดูกัน ลักษณะที่เรา ทำเกียร์ไป ว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับ ในรถรุ่น EcoSport เนาะ เปิดฝากระโปรงดูแล้ว นี่นะครับประกอบเสร็จสมบูรณ์ ในส่วนของเกียร์นะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะว่าฝน ตก นะครับ สำหรับ EcoSport คันนี้ เราก็ นำรถไปลองทดสอบเสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะครับ เตรียมมอบส่ง ให้กับลูกค้า ครับใครมีปัญหาในเรื่องไหนๆลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับอู่ JC Modify Service ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ